สัมมาทิฏฐิเนี่ยมันกลางยังไงนะ มันกลางยังไงก็คือว่า นี่สัมมาทิฏฐิเนี่ย ก็คือรู้ นะมีความรู้ในเรื่องทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ แล้วก็ทางเข้าถึงซึ่งความดับทุกข์ ทางเข้าถึงซึ่งความดับทุกข์นี่ ความรู้สี่อย่างนี้ ถามว่า มันเป็นความรู้เพื่อพัวพันในกามไหม ก็ไม่ใช่ เป็นการทำตัวให้ลำบากหรือเปล่าก็ไม่ใช่เพราะรู้น้อยรู้แค่สี่เรื่องนี้เท่านั้นเอง เรื่องไม่ต้องรู้อะไรมากมายนะรู้แค่สี่อย่างนี้เท่านั้นพอ เพราะสี่อย่างนี้ มันเป็นไปเพื่อ มรรคผลนิพพานเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความเบื่อความหน่าย ความสงบระงับแห่งจิตได้ นี่ก็เป็นทางสายกลางนะคือกลางระหว่างกามนะกับการทำตนให้ลำบาก ต่อมา สัมมาสังกัปปะ ก็คือ ดำริอะไรนะครับนะ ดำริในการ ออกจากกาม ออกจากกามารมณ์ ออกจากความพยาบาท ออกจาก ความพยาบาท ออกจาก ความเบียดเบียน เพราะฉะนั้น เมื่อเราประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ เราก็ เป็นทางสายกลางของ คือไม่พัวพันในกามและก็ไม่กระทำตัวนั้นลำบากด้วย เพราะอันนี้เป็นไปเพื่อสิ้นบาปเวรแค่คิด ที่จะสิ้นบาปเวร นะ ต่อมาสัมมาวาจา วาจาก็ ไม่พูดเท็จ ไม่ส่อเสียด ไม่เพ้อเจ้อ แล้วก็ ไม่หยาบคาย ไม่หยาบคาย นี่ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดหยาบคายแล้วเราพูดอะไร เราพูดอะไร เราพูดอะไรดีจึงไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดหยาบคาย เช่น บิวก็พูดว่า ไม่ก่อเวรอย่างเงี้ย เนี่ย นั้นตรงนี้ ไม่ก่อเวรไม่ก่อเวรไม่ก่อเวรอย่างนี้พูดอย่างเงี้ยนั่นแหละไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดเพราะพูดคำจริง ว่าบิวจะไม่ก่อเวร เนี่ย แล้วก็ไม่ทำให้ก่อเวรก็คือมันไม่พัวพันในกามไม่กระทำต่อลำบากด้วยใช่ไหม ตัวเราบริสุทธิ์ หรือ เราจะบอกว่า จิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่น ครับดีครับ เราประกาศว่าจิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่นเนี่ย เราก็ จิตเราก็ จะตั้งมั่นอยู่ในโอวาทอยู่ในการอบรมก็หมายว่าเป็นการพูดนะที่ไม่พัวพันในกามไม่กระทำตนให้ลำบากนะเช่นเดียวกัน เป็นไปเพื่อความหน่ายเป็นไปเพื่อความสละวางนะครับ เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด อันนี้ก็สัมมาวาจา ทีนี้ต่อมา สัมมากัมมันตะ สัมมากัมมันตะก็ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เอาของผู้อื่น ไม่เอาของ ที่ผู้อื่นไม่ให้ ไม่ได้ให้ ไม่ประพฤติผิดในกาม ในกามแล้วก็ ไม่เสพ สิ่งเสพติด มึนเมา ไม่สิ่งเสพติดมึนเมา เพราะการไม่ก่อเวรนี่แหละ ก็จะเป็นทางสายกลางหรือไม่พัวพันในกาม และก็ไม่กระทำตนให้ลำบากด้วยนะครับ ต่อมา สัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีวะ ก็คือเลี้ยงชีวิตให้มีปีติสุข เลี้ยงชีวิต ให้มีปีติสุข ให้มีปีติสุข เลี้ยงยังไง ขณะไหนที่เราเลี้ยงชีวิตให้มีปีติสุขเพราะฉะนั้น การที่เรา เจริญมรรคภาวนา เจริญสมถะวิปัสสนา นั่นแหละ เป็นการสร้างปีติสุขให้เกิดขึ้นถ้าเกิดเราเลี้ยงชีวิตให้เราให้มีปีติสุข เพราะฉะนั้นสัมมาอาชีวะนั้นนะ ก็อยู่ที่ การนั่งตัวตรงหลับตา และอบรมจิตของเราไปตามพระธรรมเทศนานั่นแหละ เป็นการเลี้ยงชีวิตด้วยสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตด้วยอย่างอื่นไม่เรียกว่าสัมมาอาชีวะ เหมือนอย่างที่เราทำงานบริษัทกันอยู่เนี่ย ก็ยังไม่จัดว่าเป็น สัมมาอาชีวะ แต่เขาเรียกว่าอาชีพสุจริต ไม่ผิดกฎหมาย แต่ว่า คำว่าเพราะ อาชีพทุจริต นะที่เกี่ยวข้องกันในธรรมนะ ก็ไม่เป็นอาชีพที่ผิดกฎหมายเสมอไปนะ เป็นอาชีพที่ดีสังคมยอมรับก็ได้ อย่างเช่นแพทย์ทนายเนี่ย นี่เป็นอาชีพสุจริต แต่ยังพัวพันในกาม ยังกระทำตนให้ลำบาก มันดูคล้ายดีนะมันดูคล้ายดี ผูกพันอยู่กับกองทุกข์ ทั้งแพทย์พยาบาลทั้งคนป่วย อยู่กับกองทุกข์แต่ไม่เห็นทุกข์ ไม่เห็นภัยแห่งทุกข์นั้น เพราะนั่นเป็นอาชีพที่สุจริตก็จริงแต่ว่า มันไม่ขั้นสัมมาอาชีวะ ขั้นสัมมาอาชีวะนั้นต้องเกิดปีติสุขเลยนะครับเกิดปีติสุขเกิดอุเบกขาเลย เพราะ ก็คืออาชีพที่พวกเรากำลังทำอยู่ในวันนี้นั่นเอง อาชีพใหม่ของพวกเรา คืออาชีพ ในการ เจริญสมาธิภาวนาเจริญมรรคภาวนาเนี่ยอาชีพนี้ แต่ถามว่า ในความเป็นจริงเราอาจจะทำอาชีพนี้ ได้ไม่กี่วันต่อเดือนต่อปีนะครับ แต่ว่าอาชีพนี้บริสุทธิ์ที่สุดนะ ทำไม สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาวายามะ เพียรอะไรนะครับนะ หนึ่งเพียรละ เพียรละ อกุศล ที่ไม่เกิด ไม่ให้เกิด เพียรละ อกุศล ที่เกิดแล้ว ไม่ให้ตั้งอยู่ได้ ข้อสองนี่หมายถึงว่าเผลอ หมายถึงว่าเราเผลอไป มันโกรธซะแล้ว อันนี้ก็รีบดับแต่ในกรณีนี้เนี่ยมันเหมือนไฟไหม้บ้าน อย่าปล่อยให้มีให้เป็น มันต้องละตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยเพียรละที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดนั่นคือคุ้มครองป้องกันเอาไว้อย่าให้เกิด แต่การปฏิบัติเป็นแต่คนส่วนใหญ่นั่นน่ะ ต้องไฟไหม้บ้านก่อนถึงคิดจะดับคิดจะเอาน้ำไปดับ เมื่อนั้นบ้านมันเสียหายไปแล้วนะครับมันเป็นอกุศลเกิดไปแล้ว ต่อไปก็เพียรนะครับ เพียรสร้าง กุศลจิต ที่ไม่เกิด ที่ไม่เกิดให้เกิด เพียรสร้าง กุศลจิต ที่เกิดแล้ว ให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ เพราะฉะนั้น เพียรเข็นครกขึ้นภูเขาลำบากไหม ลำบากเพียรเหมือนกันนะแต่เพียรในสิ่งที่ไร้สาระ เพียรยกทัพไปตีเมืองต่างๆเอามาเป็นเมืองขึ้น ก็กระทำตนให้ลำบากไม่มีความสุข เพียรมีสนมนารีมากมาย ก็พัวพันในกามอีก เพียรนะ สมมติว่าต่อเนี่ยเพียรหาเมียเพิ่ม ถึงแม้ว่า เมียปัจจุบันจะอนุญาตก็ตามทีนะ แต่ก็ เป็นการเพียร เป็นไปที่พัวพันในกาม แต่ถ้าเพียรเจริญสมาธิภาวนาเพียรเจริญมรรคภาวนา อันนี้จะเป็นทางสายกลาง เพราะมันเป็นการสร้างกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดที่เกิดแล้วให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ต้องเพียรเจริญมรรคภาวนาเพียรเจริญสมาธิภาวนา ลบเนาะ
รูปนี้ไม่ถ่ายตรงๆหน่อยเหรอคะ
สมาสติต่อได้อีกหน่อยนึง
ไม่ตรง ไหน
สัมมาสติ สัมมาสติ